วีระคาร์เซอร์วิส MERCEDES BENZ SLK 230 นะครับ R170 นะครับ แล้วรีโมทเดินเข้าใกล้ก็ปลดล็อกให้เลยปลดล็อกอัตโนมัตินะครับอันนี้ซ่อม รีโมทปลดล็อกไม่ได้นะ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวดูนะระบบแวคคัม ล็อกนะฮะ ปลดล็อกนะครับ ล็อกนะครับพร้อมฝากระโปรงด้วย อันนี้ล็อกเปิดฝากระโปรงได้ไหมลองเปิดดู กดนะกดลึกๆไม่ออกนะเดี๋ยวแป๊บนึง ปลดล็อกกดครับ โอเค ปิดเลยครับปิดเลย เสร็จเรียบร้อยนะ SLK 230 นะครับ R170 นะครับ อาการปลดล็อกรีโมทปลดล็อกประตูไม่ได้นะซ่อมเสร็จแล้ว อันนี้กุญแจครับ อันนี้ก็ เนี่ยปั๊มลมแวคคัมนะแวคคัมปั๊มลมนะเปลี่ยนชุดแวคคัมไปนะจบเรียบร้อยนะครับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ มีปัญหา MERCEDES BENZ นะครับ ทุกรุ่นนะครับ คนนี้จะเป็น SLK 230 นะ R170 นะครับ แวคคัม เปิดล็อกประตูนะ เปิดปิดล็อกประตูไม่ทำงานแวคคัมเสีย อันนี้เปลี่ยนแวคคัมเรียบร้อยนะใช้ได้ วีระคาร์เซอร์วิสครับ โทรศัพท์ 0809314252 ครับ